วันนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคม ไผ่เริ่มออกใบแล้วครับนี่ ก็ออกหลายต้นอยู่ ไผ่เริ่มออกใบแล้วครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นเนาะ ต้นนู้นต้นนู้น อันนี้ก็ เห็นไหมเริ่ม จะแตกใบเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็จะแตกใบเหมือนกันเห็นเปล่า นี่ก็เหมือนกัน เริ่มแตกใบ อันนี้ทำแปลงผัก เตรียมทำแปลงผักไว้จุดสองแปลง ตรงนี้ จะปลูกผักกาด ไผ่นี่ก็กำลังออก ตัวนี้ก็กำลังแตกดูสิ เห็นเปล่ากำลังแตกแน่นอนเป็นแล้ว รากออกแล้ว รากออกในหน่อตรงนี้ก็จะแตกก้านก็จะออกมา ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่มันจะแตกมาอย่างนี้แสดงว่ารากเดินแล้ว นี่ เห็นเปล่า นี่แตกใบ อีนี้แตกใบแย่นอนเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นป่ะอีนี้ก็กำลังแตกเช่นเดียวกัน เห็นไหม กำลังออกนี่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  แบบนี้รากเดินแล้ว